โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ stream อยู่เนาะ โอเค โหย ในที่ stream มันใหญ่ขนาดนี้ โอเค ก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ ก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับเราเพราะเรามาใหม่ก็คือ เพิ่งใช้นะคะ ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ เล่นเกม Minecraft คือ อันนี้คือไม่เคยใช้นะ เหลือ48 นาที คืออันนี้คือเราไม่เคยใช้นะใช้เล่นใช้ไม่เป็นนะคะ พูดอะไรไม่รู้ติดๆขัดๆเพราะเราใช้ไม่เป็นนะคะ นี่มีผ้าคลุมด้วย อัดอ๋อเจ็ดจริงเจ็ด ว้าย แง่เอาอีกแล้ว บังจังเลย บังมาก อย่าบังสิ เอา เข้าก่อน เย้ เราอยู่ทีมสีอะไรอะ สีส้ม ซึ่งสีส้มมีคนมีผ้าคลุมก็คือเรานั่นเอง อ้าวทำไมอ่ะ มันบังอ่ะ มันใหญ่เกินไปไหมอ่ะ เฮ้ยเกะกะจัง บ่นเลย บ่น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  ออกไป เคยเล่นแล้วต่อไปด้วย เออบังจริง อะไรจริง บังมากเลยอะตอนเนี้ยบังมากอะ เอาต่อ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 เอาต่อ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 เอาต่อไปยังไงไป อะไรของคุณเนี่ย เอ้า หลุด อะไรวะ หลุดเนี่ยฮะ หลุดได้ไงฮะ หลุดได้ไงอะ แล้วหลุดได้ไงอะ หลุดได้ยังไง พอปิดกล้อง ปิดกล้องนะคะ ปิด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  ไม่ โอเคค่ะ